โอ้โห แล้วก็นี่อีกค่ะ ดอกนี้ โอ้โหขา โอ้ โอ้โห เห็ดดอกนี้ อยู่ในป่าเลยค่ะ โอ้ โหยังไม่แก่เลย นี่ค่ะทุกคนคะ เมนู เห็ดผึ้งหวานแล้วเห็ดผึ้งขาลาย ผัดน้ำมันหอย เนี่ยค่ะ เขาจะไม่ดำ ถ้า <coughs> ถ้าเรามาต้มเสร็จแล้วเราก็มาผัด อร่อยมากเลยค่ะ มันไม่มีใบโหระพาหนึ่งเลยผัดใส่ใบหอม เห็นไหมคะทุกคน น่าทานมาก เขาจะหวานค่ะ หวานอร่อยมากๆเลย เนี่ยเมนูอาหาร ก็ <laughs> ให้เพื่อนเพื่อนดูนะคะว่าทำเมนูอะไรได้บ้าง ก็จะมีแกง เดี๋ยววันหลังหนึ่งจะแกงเปิดหนึ่งจะเอามาให้ดู อันนี้เป็น ผัดน้ำมันหอย เห็ดผึ้งหวานค่ะ ใส่พริกแล้วก็ใส่ใบหอม โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ คลิปนี้แถมให้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ